Recommendation of the Week สัปดาห์นี้ขอเสนอ Waves หนังที่ราวกับเป็นคลื่นอารมณ์ที่ซัดสาดสู่การเยียวยา และบทเรียนแห่งชีวิต ผลงานการกำกับของ Trey Edward Shults จาก Krisha และ It Comes at Night จัดจำหน่ายโดยสตูดิโอ A24 Waves ถือเป็นภาพยนตร์ที่ไม่เพียงเล่าเรื่องราว แต่ยังสร้างประสบการณ์ทางอารมณ์ที่รุนแรงและงดงาม จนสามารถกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ถ้าสนใจศิลปะการเล่าเรื่องผ่านภาพและเสียงไม่ควรพลาดชม ตัวหนังแบ่งโครงสร้างการเล่าเรื่องออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งมุ่งเน้นที่ชีวิตของไทเลอร์ นักกีฬามวยปล้ำดาวรุ่ง ระดับมัธยมปลาย ที่ดูเหมือนจะมีอนาคตอันสดใส แต่เบื้องหลังกลับต้องแบกรับแรงกดดันมหาศาลจากผู้เป็นพ่อ ซึ่งปรารถนาดีแต่เข้มงวดเกินไป ทำให้เส้นทางของไทเลอร์ต้องดำดิ่งลงสู่จุดพลิกผันที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปตลอดกาล อีกส่วนมุ่งเน้นไปที่เอมิลี่ น้องสาวของไทเลอร์ ผู้ต้องเก็บงำความเจ็บปวด และพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ระหองระแหง ให้กลับมาประสานกันอีกครั้ง ผ่านการเดินทางแห่งการให้อภัยและความรัก ความโดดเด่นของ Waves อยู่ที่การใช้เทคนิคทางภาพยนตร์ เพื่อถ่ายทอดสภาวะอารมณ์ของตัวละครได้อย่างทรงพลัง ผู้กำกับเลือกใช้การเคลื่อนกล้องที่หมุนวนอย่างต่อเนื่องอยู่บ่อยครั้ง การเปลี่ยนอัตราส่วนภาพ aspect ratio เพื่อสร้างความรู้สึกอึดอัดและการปลดปล่อย รวมถึงการใช้สีสันจัดจ้านและแสงนีออนที่โอบล้อมหนังอยู่เกือบตลอดทั้งเรื่อง สะท้อนความรู้สึกภายในที่ปั่นป่วน ทั้งหมดนี้ยังถูกประกอบเข้ากับดนตรีประกอบอันยอดเยี่ยมจาก Trent Reznor และ Atticus Ross พร้อมด้วยเพลงประกอบที่คัดสรรมาอย่างลงตัว สร้างประสบการณ์ที่ผู้ชมเหมือนได้ถูกดึงเข้าไปในโลกของตัวละครอย่างสมบูรณ์
But you swim as well as you fly. Pretty little bird, pretty little bird.
อีกทั้งความสำคัญของหนังเรื่องนี้คือการสำรวจประเด็นที่หนักแน่นและร่วมสมัยอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นชายที่เป็นพิษ Toxic Masculinity แรงกดดันสู่ความสำเร็จของคนรุ่นใหม่ การพังทลายของการสื่อสารในครอบครัว และที่สำคัญที่สุดคือพลังของการให้อภัยและความเห็นอกเห็นใจ ท้ายที่สุดแล้ว Waves จึงไม่ใช่เป็นภาพยนตร์ดราม่าครอบครัวทั่วไป แต่เป็นบทบันทึกการเติบโตที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้ชีวิตจะต้องเผชิญกับคลื่นลมที่โหมกระหน่ำจนแตกสลาย แต่แสงสว่างแห่งการเยียวยายังคงรออยู่เสมอที่ปลายทาง